สวัสดีทุกคน ตลกฝืดเรื่องที่ 3 ไปรษณีย์จ๋า วันหนึ่งเฮงเดินเข้าไปในที่ทำการไปรษณีย์เพื่อส่งพัสดุสำคัญให้แฟนสาว พนักงานหญิงหน้าตายิ้มแย้มรับเอกสารแล้วถาม ของข้างในคืออะไรคะ เฮงตอบด้วยความมั่นใจเซอร์ไพรส์ครับ เดี๋ยวแฟนผมเปิดดูเอง พนักงานพยักหน้า แต่แล้วเธอก็มองพัสดุด้วยสายตาสงสัยก่อนพูดว่า ขอโทษค่ะ คุณต้องระบุประเภทของสิ่งของก่อนส่งนะคะ ไม่งั้นเราไม่สามารถดำเนินการได้ เฮงคิดสักพักก่อนตอบ เป็นของใช้ส่วนตัวครับ พนักงานทำหน้าครุ่นคิดแล้วพูดว่า ของใช้ส่วนตัวแบบไหนคะ พนักงานยิ้มนิดๆ เฮงเริ่มเหงื่อแตก เป็นเครื่องแต่งกายนิดๆหน่อยๆ พนักงานพยักหน้า แล้วจู่ๆก็ถามว่า ขอโทษนะคะ แต่ขอถามเพื่อความปลอดภัยค่ะ ของในกล่องนี้มันใช่ของเล่นที่ดูแปลกๆ หรือเปล่า เฮงหน้าแดงทันที แล้วรีบพูดกลบเกลื่อน ไม่ใช่ครับ แค่เป็นชุดนอนแฟนผมธรรมดา พนักงานหัวเราะเบาๆ แล้วพูดว่า ไม่ต้องเขินค่ะ ถ้ามันเป็นชุดแมว มีหู มีหางอะไรแบบนั้น เราก็รับส่งให้ปกติ เฮงหัวเราะอายๆ รีบส่งพัสดุแล้วเดินออกมาทันที สังเกตดีๆ มีสลาก sex toy แอบโผล่มาให้เห็น <laughs> จบ ถ้าชอบอย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามกันด้วยนะ ขอบคุณจ้า